นี่แหละน้ำใจคนไทย ฝรั่งอึ้งกับสิ่งที่แม่ค้าร้านข้างทางทำให้เขากลางสายฝน จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่กำลังจะลิ้มลองสตรีทฟู้ดไทยเป็นครั้งแรก แต่ทันใดนั้นเอง พายุก็เทกระหน่ำลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือสถานการณ์จริงที่อันเดรยูทูบเบอร์ชาวโปรตุเกสต้องเผชิญ ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นหวังกับการกินผัดไทยมื้อแรกกลางสายฝน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แม่ค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลับไม่ได้นิ่งดูดาย แต่รีบคว้าร่มคันใหญ่มาช่วยกางให้เขาทันที โดยที่เขาไม่ได้ร้องขอเลยแม้แต่คำเดียว การกระทำเล็กๆ ที่แสนยิ่งใหญ่นี้ จะสร้างความประทับใจให้อันเดรได้มากแค่ไหน และนี่ใช่หรือไม่ คือน้ำใจของคนไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ไปชมเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจนี้พร้อมๆ กันเลยครับ คลิปเปิดมาด้วยภาพบรรยากาศในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งอันเดรได้เจอกับสถานการณ์น่ารัก เมื่อมีพนักงานสาวสวยคนหนึ่งทักทายเขาว่า Hi baby ทำเอาเขาถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียวครับ ก่อนที่ภาพจะตัดเข้าสู่ไตเติลช่องของเขาที่ชื่อว่า Andre on a trip หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตัวอันเดรกำลังยืนอยู่ริมถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจในวันนี้ เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นคนน้ำหนักเกินที่กำลังพยายามเดินให้ได้วันละ10,000 ก้าวและเป้าหมายในวันนี้ของเขาก็คือ การเดินเท้าจากสุขุมวิทไปยังไชน่าทาวน์ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะใช้เวลาเดินประมาณ 2 ชั่วโมง และทันทีที่เริ่มเดินได้ไม่นาน สายตาของอันเดรก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งที่ทำให้เขาดูตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ เขาชี้ไปที่ถังขยะสามใบหลากสีสันที่ตั้งเรียงรายอยู่ริมทางเท้า แล้วก็พูดออกมาด้วยความประหลาดใจว่า เนี่ย ครั้งล่าสุดที่ผมมาที่กรุงเทพนะ มันไม่มีไอ้พวกนี้เลย ซึ่งเขาก็ได้เล่าขยายความถึงประสบการณ์ในอดีตให้ฟังครับว่า ทุกครั้งที่คุณเดินไปไหนมาไหนพร้อมกับขยะในมือเนี่ย คุณจะไม่มีที่ให้ทิ้งมันเลย พร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า แถวนี้เขาไม่มีถังขยะกันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก่อนจะสรุปปิดท้ายแบบติดตลกพร้อมรอยยิ้มว่า สงสัยว่าตอนนี้พวกเขาคงเรียนรู้แล้วล่ะ แต่แล้วความท้าทายแรกก็มาถึงทันทีที่เขาเริ่มเดิน นั่นก็คือการข้ามถนนนั่นเองครับ ภาพตัดมาที่อันเดรกำลังยืนอยู่ตรงทางม้าลายที่ดูวุ่นวาย เขาหันมาที่กล้องแล้วก็เตือนผู้ชมด้วยสีหน้าจริงจังเลยว่า การข้ามถนนที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะ เพราะงั้นต้องระวังตัวกันให้ดีๆเลย ก่อนจะเสริมด้วยมุกตลกร้ายที่ทำเอาอดขำไม่ได้ เขาบอกว่า ต้องระวังจะได้ไม่ตายไง แบบว่ามาเที่ยววันแรกแล้วก็ตายเลย มันคงจะห่วยแตกน่าดู และดูเหมือนว่าคำเตือนของเขาจะไม่ได้เกินจริงไปเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะในจังหวะต่อมา ขณะที่เขากำลังยืนรอสัญญาณไฟอยู่ที่ทางข้ามอีกแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเองก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งฝ่าไฟแดงฉิวผ่านหน้าเขาไปหน้าตาเฉยทำเอาอันเดรถึงกับชี้ตามแล้วอุทานออกมาด้วยความเหลืออดว่า ไอ้หมอนั่นเพิ่งจะฝ่าไฟแดงไปเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยครับว่าคำเตือนของเขาเรื่องความปลอดภัยในการข้ามถนนที่นี่ มันคือเรื่องจริงที่ต้องระวังกันสุดๆเลย ระหว่างทางเขาก็ได้เดินผ่านตรอกซอกซอยแคบๆ ที่มีรถยนต์จอดขวางทางจนแทบจะขยับไปไหนไม่ได้ ซึ่งภาพแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความหนาแน่น และเสน่ห์ความวุ่นวายของกรุงเทพได้เป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่เริ่มจับเวลาการเดินบนนาฬิกาของเขาแล้ว เขาก็ได้แวะที่แผงขายผลไม้ข้างทางทันที ที่นี่เขาได้เจอกับพ่อค้ามาดกวนที่ใส่หมวกทรงสูงดูโดดเด่นสะดุดตา เขาตัดสินใจซื้อแตงโมมาหนึ่งถุงในราคา 20 บาท ซึ่งพ่อค้าก็หั่นให้เขาอย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วมากๆ แต่ในระหว่างที่กำลังซื้อของอยู่นั้น ก็มีเสียงตะโกนโวยวายดังมาจากที่ไหนสักแห่งทำเอาอันเดรถึงกับงงไปเลย พอเดินออกมาเขาก็พยายามมองหาที่มาของเสียง จนในที่สุดก็เจอครับ ภาพที่เห็นคือชายคนหนึ่งกำลังยืนเปลือยกาย ตะโกนโวกเวกอยู่บนสะพานลอย อันเดรเห็นแล้วก็ถึงกับหลุดขำออกมา แล้วก็พูดแบบติดตลกว่า ถ้าเขาต้องมาเปลือยกายยืนอยู่บนสะพานแบบนั้น เขาก็คงจะตะโกนเหมือนกัน อันเดรเดินต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับถุงแตงโมในมือ เขาก็ได้เจอกับเหล่าคนขับแท็กซี่ที่พยายามจะเรียกให้เขาใช้บริการ แต่เขาก็ปฏิเสธไปอย่างสุภาพ อากาศในตอนนั้นร้อนและอบอ้าวมากๆครับ เขาบอกว่าอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียส และความชื้นในอากาศก็สูงถึง 92%ทำเอาเขาเหงื่อท่วมตัวไปหมดเลย ในที่สุดเขาก็หาที่นั่งพักได้ที่หน้าร้านเบอร์เกอร์คิง เขาไม่รอช้ารีบจัดการกับแตงโมที่ซื้อมาทันที เราจะเห็นได้เลยว่าเขาเหงื่อออกเยอะมากจริงๆครับ ขนาดที่ว่าเหงื่อของเขาหยดลงมาจากปีกหมวกแก๊ปของเขาเลยทีเดียว เขาถึงกับอุทานออกมาว่าเหงื่อมันไหลออกมาจากหมวกของผมได้ยังไงเนี่ย หลังจากพักกินแตงโมจนชื่นใจแล้ว เขาก็ออกเดินทางต่อ ระหว่างทางได้เห็นวิถีชีวิตข้างถนนของกรุงเทพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเป็ดย่างที่แขวนเรียงรายหน้าร้าน ร้านขายกัญชาที่ตกแต่งอย่างทันสมัย ไปจนถึงนักดนตรีตาบอดที่เปิดหมวกร้องเพลง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นภาพที่เห็นได้บ่อยในกรุงเทพ เขาเดินผ่านสถานีรถไฟฟ้า BTS ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความทันสมัยในกรุงเทพ แต่ดูเหมือนว่าอากาศที่ร้อนจัดจะทำให้เขาเริ่มไม่ไหวแล้วครับ เขาเริ่มรู้สึกร้อนเกินไปจนทนไม่ไหว ในที่สุดอันเดรก็ตัดสินใจเปลี่ยนแผน เขาเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อหลบความร้อนและหาอะไรเย็นๆทาน เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกำลังจะตายเพราะความร้อนเลยทีเดียว พอเข้ามาในห้างได้ เขาก็รู้สึกดีขึ้นมาทันที แต่กลับกลายเป็นว่าแอร์ในห้างมันเย็นเกินไปสำหรับเขาซะอย่างนั้น หลังจากสอบถามพนักงานในห้าง เขาก็ได้ความว่าฟู้ดคอร์ทอยู่ที่ชั้น 6 เขาจึงมุ่งหน้าขึ้นไปทันที และที่นั่นเองเขาก็ได้เจอกับร้านอาหารเกาหลีที่ชื่อว่าออนกีจุง เขาไม่รอช้ารีบสั่งชุดบุลโกกิมาทานทันทีครับ อาหารที่มาเสิร์ฟดูน่าทานมากๆครับ เป็นชุดบุลโกกิที่มาพร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆ ทั้งซุปกิมจิและไข่ตุ๋น อันเรดูมีความสุขกับการกินมากๆ เขาบอกว่าอาหารอร่อยสุดๆ และการได้กินอาหารร้อนๆในห้องแอร์เย็นๆแบบนี้ มันช่างเป็นอะไรที่ฟินสุดๆไปเลย หลังจากทานอาหารจนอิ่มและรู้สึกดีขึ้นแล้ว เขาก็เริ่มลังเลว่าจะเดินไปไชน่าทาวน์ต่อดีไหม แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินสำรวจในห้างต่ออีกสักพัก และได้ไปเจอกับร้านป๊อปมาร์ทที่มีคนต่อคิวกันยาวเหยียด เขาเกิดความสงสัยว่ามันคือร้านอะไรกันแน่ เขาจึงเข้าไปสอบถามพนักงาน และก็ได้คำตอบว่ามันคือร้านขายของเล่นแบบสุ่ม หรือที่เรียกว่า blind box นั่นเองครับ คือเราจะซื้อกล่องมา แต่จะไม่รู้ว่าข้างในเป็นตุ๊กตาตัวอะไร เป็นการลุ้นไปในตัว ซึ่งอันเดรก็ดูจะทึ่งกับคอนเซปต์นี้มากๆ และขำที่เห็นคนยอมต่อคิวซื้อของที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร หลังจากออกจากห้างมา เขาก็รู้สึกว่าอากาศข้างนอกมันร้อนเกินไปจริงๆ เขาจึงตัดสินใจล้มเลิกแผนการเดินไปไชน่าทาวน์ในตอนกลางวัน แต่แล้วภาพก็ตัดมาที่ช่วงกลางคืนครับ อันเดรได้เดินทางมาถึงไชน่าทาวน์เป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศในตอนกลางคืนแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง ถนนทั้งสายสว่างไสวไปด้วยแสงไฟนีออน มีผู้คนมากมายออกมาเดินเที่ยวหาของกินกันอย่างคึกคัก และแล้วทันทีที่เขาทานอาหารเกาหลีจนอิ่มท้อง และกลับออกมาเดินบนถนนอีกครั้ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับเริ่มมืดครึ้ม และในที่สุดฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมา แต่โชคยังดีที่เขาเดินมาเจอร้านผัดไทยข้างทางร้านหนึ่งที่ดูน่าสนใจ เขาจึงตัดสินใจแวะพักทานมื้อค่ำที่นี่ทันที เขาเดินเข้าไปทักทายแม่ค้าอย่างเป็นกันเอง แล้วถามว่า ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ซึ่งแม่ค้าก็ตอบรับอย่างใจดี หลังจากนั่งลงเรียบร้อย เขาก็รีบสั่งเมนูโปรดทันที ผมขอผัดไทยไก่ครับ แม่ค้าก็ถามกลับมาด้วยความเป็นห่วงว่า เผ็ดโอเคไหม อันเรก็พยักหน้าและตอบกลับอย่างหนักแน่นว่า เผ็ดดีครับ พร้อมกับสั่งโค้กซีโร่มาดื่มแก้กระหายด้วย แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเขาครับ เพราะทันทีที่สั่งอาหารเสร็จ ฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักทำเอาอันเรถึงกับอุทานออกมาว่า ไม่น่าเชื่อเลย ผมเพิ่งจะนั่งลง เพิ่งจะสั่งอาหาร แล้วฝนก็เริ่มตกซะแล้ว แต่ความน่ารักของคนไทยก็เกิดขึ้นทันทีครับ แม่ค้าเจ้าของร้านรีบหยิบร่มคันใหญ่ลายโคคาโคล่ามาช่วยกางให้เขาเพื่อกันฝนอย่างขะมักเขม้น การกระทำเล็กๆ น้อยๆนี้ทำเอาอันเรถึงกับยิ้มออกมาแล้วพูดว่า สงสัยผมจะได้ร่มมาคันหนึ่งแล้วล่ะ ซึ่งภาพที่เห็นก็คือความใส่ใจที่สร้างความประทับใจให้เขาเป็นอย่างมากเลยครับ ไม่นานนัก ผัดไทยไก่ร้อนๆควันฉุยก็มาเสิร์ฟตรงหน้า พร้อมกับผักสดและมะนาวซีกหนึ่ง ซึ่งดูน่าอร่อยมากครับ อันเรไม่รอช้า รีบบีบมะนาวลงบนผัดไทย แล้วก็เริ่มลงมือทานอย่างเอร็ดอร่อยใต้ร่มที่แม่ค้ากางให้ เป็นภาพที่ทั้งน่ารักและน่าประทับใจสุดๆ ไปเลย หลังจากที่เขาทานอาหารเสร็จเรียบร้อยและฝนหยุดตกแล้ว เขาก็ตัดสินใจเรียกรถแท็กซี่จากแอปพลิเคชัน Grab เพื่อเดินทางกลับโรงแรม เขาโชว์ให้ดูว่าวันนี้เขาเดินไปทั้งหมด 20,769 ซึ่งเกินเป้าหมาย 19,000 ของเขาไปไกลเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการผจญภัย 1 วันเต็มในกรุงเทพของอันเรครับ จากการเดินเท้าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ทั้งความร้อน ความวุ่นวาย ไปจนถึงสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็ได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่แท้จริงของกรุงเทพ ทั้งอาหารอร่อยๆ วัฒนธรรมที่หลากหลาย และที่สำคัญที่สุดคือ น้ำใจของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแตงโมใจดี พนักงานในร้านอาหาร หรือแม้แต่เจ้าของร้านผัดไทยที่กางร่มให้เขา เป็นการเดินทางที่แม้จะเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความประทับใจจริง ๆ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวการผจญภัยของอันเรในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ